สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอน งานไฟฟ้านะครับ เราจะมาติดตั้งโคมไฟนะครับ โคมไฟดาวไลท์หลอดดาวไลท์ว่า มีราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์อะไร บ้างนะครับที่เราใช้กันเนาะ ก็ตอนนี้นะครับก็ถามว่าช่างไฟมาจากไหนก็ ทางเรานี่แหละครับ ก็ผมนี่แหละครับเป็นช่างไฟนะครับ ก็เราสามารถต่อไฟนะครับออกมาจากตัวบ้านนะครับ สวิตช์ไฟนะครับ ในตอนแรกนะครับ บ้านนะครับ มันจะมีหลอดไฟกิ่งนะครับจำนวน 3 หลอด แล้วก็ดาวไลท์หน้าระเบียงนะครับ 2 หลอดนะครับ ก็จะมี 2 สวิตช์นะครับ ก็คือระเบียงดาวไลท์2 หลอด 1 สวิตช์แล้วก็ ไฟกิ่งนะครับ 3 หลอด 1 สวิตช์นะครับ แต่ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นนะครับ ก็คือ ไฟดาวไลท์แล้วก็ไฟกิ่งนะครับ เอาไปรวมกันที่สวิตช์เดียวนะครับ แล้วก็ อีก1สวิตช์นะครับ ก็จะมาเป็นไฟโรงรถนะครับ นี่คือ เราก็จะมุดเข้าไปต่อที่ใต้หลังคานะครับ ก็หย่อนสายลงมาเดินเข้ามาที่ในโรงรถนะครับอุปกรณ์นะครับผม โคมไฟดาวไลท์นะครับ สีดำนี้นะครับ มีจำนวน 4 ตัวนะครับ ตัวละ 169 บาท รวมเป็นเงินนะครับ 676 บาทนะครับ อันที่ 2 มีโคมไฟแล้วนะครับ ก็ต้องมี หลอดไฟนะครับ ก็คือหลอดดาวไลท์นะครับ เป็นหลอด LED 4 หลอด หลอดละ 159 บาทนะครับ ก็รวมเป็นเงิน 636 บาท สังเกตดูนะครับ หลอดไฟกับตัวโคมนะครับ ราคาต่างกันแค่ 10 บาทนะครับ อันนี้หลอดไฟเป็นหลอด LED แสงสีขาวนะครับ ผมแนะนำก็คือให้เป็นหลอด LED ทั้งบ้านนะครับสำหรับใครที่สร้างบ้านใหม่นะครับ เอาเป็นหลอด LED ทั้งหมดนะครับ มันแพงกว่าจริง ผม ไม่ได้อวยนะครับ คือมันแพงกว่าจริง แล้วมันคุ้มในระยะเวลา ในการใช้นะครับ มันจะยาวนานกว่า และมันประหยัดไฟมากกว่านะครับ สายไฟนะครับ สายไฟสีแดงนะครับ ขนาด 1.5 นะครับ 1 ม้วนนะครับ 1 ม้วนมี 30 เมตรนะครับ 159 บาท นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ 195 บาทนะครับ แล้วก็สายสีน้ำเงินนะครับ หรือสายสีฟ้านะครับ น้ำเงินหรือฟ้านะครับ เลือกเอาสักอย่างหนึ่งนะครับ 1 ม้วนนะครับ 1 ม้วนมี 30 เมตรนะครับ ก็เอาขายเป็นม้วนนะครับ 195 บาทเหมือนกันนะครับผม สำหรับท่อเหลืองนะครับ ก็ใช้ขนาดท่อ 3/8 นะครับ สีเหลืองนะครับ ก็ไปซื้อมา4 เส้นนะครับ ก็ใช้ไม่หมดเหลืออยู่ประมาณสัก เม็ดกว่าๆนะครับเราไม่ได้ใช้หมดนะครับ อันนี้ ราคา 45 บาท แต่ว่ามันเหลือจากการทำบ้านนะครับ อันนี้ก็คิดไปในค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ก็4เส้น 45 บาท 180 บาทนะครับ ท่อไฟเหลืองก็คือข้อต่อตรงนะครับ อันนี้ข้อต่อตรงนะครับ ท่อนละ 5 บาท ผมใช้ทั้งหมด 11 ท่อนนะครับ ข้อต่อตรงนะที่เราใช้นะครับ อันนี้ก็ 55 บาท และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเฟกนะครับ เฟกอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อ แต่ผมจำราคาไม่ได้ น่าจะม้วนละ 150 บาทนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งหลังจากที่เราทำบ้านแต่มันเหลือนะครับ มันเหลือเราก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็เอามาต่อ เราใช้อยู่ประมาณ 30 เซนนะครับ ต่อการต่อ 1 ตัวจ้ำนะครับผม อันนี้นะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมไล่วัสดุแล้วก็อุปกรณ์ไปนะครับ ผมก็ มีอุปกรณ์ก็ ในการทำงานนะครับ เราทำงานอยู่บ้านของตัวเองเนาะ อาจจะไม่ได้ safety มากเท่าไหร่นะครับ ก็มีคีม นะครับ มีกรรไกร มี เทปนะครับ เทปพันสายไฟนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับผม ส่วนการร้อยสายก็ไม่ได้ใช้ตัว ร้อยสายนะครับ แล้วก็ใช้สายไฟแทงเข้าไปเลยนะครับผม ใจการต่อไฟเนาะ ก็กดสวิตช์หนึ่งครั้งติดหมดทั้ง4ดวงนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าหลอดไฟตัวนี้นะครับ การทำงานมันเป็นยังไงนะครับ หลอดไฟตัวนี้นะครับ เป็นดาวไลท์ที่ส่องลงมาเฉพาะจุด มันจะไม่มีแสงออกมาด้านข้างมากนะครับ มีประโยชน์อย่างไรนะครับสำหรับใครที่อยู่ทาวน์เฮาส์นะครับ หรือว่า อยู่ เขาเรียกว่าอะไร เป็นห้องเนาะ ชั้น1ชั้น2 แล้วก็มีโรงจอดรถ แล้วก็ข้างๆก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ถ้าเราติดไฟที่มันสว่างออกด้านข้างนะครับ มันอาจจะรบกวนเพื่อนบ้านทั้งสองฝั่งนะครับ ในโรงจอดรถเนาะ แต่ถ้าเราใช้ดาวไลท์ตัวนี้นะครับ ดาวไลท์มันจะส่องลงมา ตรงไหนตรงนั้นนะครับ มันจะอยู่ในบริเวณบ้านเราจะไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะครับ อันนี้มีประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับผม สำหรับเหมือนบ้านที่ผมอยู่ แถวสกลเนาะ แล้วก็อยู่ค่อนข้าง ออกมาทางชนบทนะครับ แต่มาอยู่อำเภอเมืองนะ ก็ถือว่าเป็นคนในเมือง <laughs> นะครับ ก็ ถ้าไม่ใช้ดาวไลท์ก็ใช้อย่างนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับ ว่าบ้านแต่ละหลังนะครับ ก็จะอยู่ห่างกันนะครับผม ก็ไม่ถือว่ารบกวนอะไร ซึ่ง ส่วนมากแล้วก็ต้องการความสว่างออกไปทางถนน หรือว่าออกทางนอกบ้านนะครับผม อยู่ที่เราเลือกใช้ นะครับ ส่วน ดาวไลท์สีดำตัวนี้คือมันเข้ากับโรงรถนะครับตามสไตล์ modern นะครับ modern นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผม เอา แผนงานแล้วก็การดำเนินงานตอนนี้นะครับโรงรถนี่คือเกือบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะรีวิวให้ดูนะครับ EP ต่อไปนะครับ ก็ตอนหัวค่ำนะครับ แล้วก็ตอนกลางวันนะครับ ตอนเอารถเข้านะครับ เดี๋ยวจะ กลับมารีวิวให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ขนาดเด็กที่ใช้เมทัลชีทใช้ยังไงอะไรต่อมีอะไรนะครับ ก็จะ มาพูดคุยนะครับ รีวิวให้ FC ทุกคนนั้นได้ดูนะครับ ตอนนี้ถามว่าเสร็จหรือยังนี่ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเหลือแค่ไฟเนาะแล้วก็เก็บพื้นนะครับ นิดๆหน่อยๆล้างพื้นแล้วก็ จัดแจง ดอกไม้กระถางต้นไม้นะครับ ว่าจะวางตรงไหนนะครับเอารถเข้ามาแล้วหน้าตาเป็นยังไงเห็นบ้านขนาดไหนนะครับ นี่ให้ FC ทุกคนนั้นรอดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ